ยกขาขวา เก็บ ยกซ้ายยกขวาติด ซ้าย
เยาวชนกว่า 30 คนณลานแห่งการเรียนรู้วัฒนธรรมไทย ขยับกายร่ายรำในท่วงท่าแบบฉบับโขน โดยอาศัยเสียงกรับเป็นเครื่องบอกจังหวะ ซึ่งผู้เรียนส่วนใหญ่เป็นเยาวชนที่สนใจ และต้องการสืบสานนาฏศิลป์ชั้นสูงของชาติ โดยก่อนเรียนเด็กๆทุกคนต้องทำพิธีไหว้ครู เพื่อแสดงความเคารพทุกครั้ง
นี่ขยับเกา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  เอาใหม่ยืด
กว่า 3 ปีแล้วที่เด็กชายชัยพัฒน์สร้อยทองวัย 14 ปี จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรี ได้เข้ามาเรียนรู้ศิลปะโขนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
ง่วงไหม
ก็เพราะว่าหลงใหลในเอกลักษณ์แล้วก็ในลักษณะของตัวโขนแต่ละตัวเหมือนกันครับ เพราะว่าเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยครับมีมากมายมีทั้งลิเก การรำอะไรต่างๆครับแต่ที่ชื่นชมมากที่สุดก็คือโขนครับ
มนต์เสน่ห์ของโขนจะถ่ายทอดผ่านการเคลื่อนไหวของร่างกาย ในท่วงท่าที่งดงามอย่างไทยสู่สายตาผู้ชม ซึ่งกว่าผู้เรียนจะมีทักษะการแสดงโขน ก็ต้องผ่านการฝึกฝนให้เกิดความชำนาญไม่ต่ำกว่า 1 ปี
7 18 19 20 ก่อนที่เด็กๆจะได้เรียนรู้การฝึกโขนไม่ว่าจะเป็นตัวพระตัวนางตัวลิงหรือตัวยักษ์นะคะ ก็ต้องผ่านการฝึกนาฏยศัพท์เบื้องต้น อย่างท่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือท่ายกหน้าค่ะ ซึ่งจะช่วยสร้างความอ่อนช้อยและงดงามในการรำต่อไปค่ะ
ทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงถึง4โมงเย็น วิทยากรจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กรมศิลปากร เป็นผู้อบรมให้ความรู้การแสดงโขน ในโครงการโขนราชภัฏพระนคร โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ภายใต้การดูแลของสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ซึ่งนอกจากศิลปะโขนแล้ว ผู้เรียนยังได้เรียนรู้การเชิดหุ่นละครเล็กจากผู้เชี่ยวชาญ และได้มีโอกาสแสดงจริงอีกด้วย
เด็กได้ประโยชน์อย่างมากๆเลย เพราะว่าเด็กที่มาเรียนรู้ที่นี่เนี่ย ได้แสดงต่อหน้าพระที่นั่งถึง3ครั้ง ผมว่าเป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจ เพราะศิลปะนี้เนี่ยเป็นศิลปะที่โบราณกาลที่มีมาตลอด
นับวันศิลปะโขนและหุ่นละครเล็กก็เริ่มเลือนหายไปจากสังคม เพราะกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป บวกกับวัฒนธรรมต่างชาติที่เข้ามามีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมไทยมากขึ้น ดังนั้นการเปิดสอนศิลปะโขนจึงเป็นการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม และรักษาสมบัติของชาติให้คงอยู่ ซึ่งเหนือสิ่งอื่นใด คนรุ่นหลังควรอนุรักษ์ และหันมาเรียนรู้ศิลปะโขนเช่นเยาวชนกลุ่มนี้เพื่อนำไปถ่ายทอดให้แก่รุ่นลูกรุ่นหลานสืบไป